จากนัดปาอึนะครับถึงหมอชลน่านลาออกเพื่อไทยวิกฤตศรัทธาตบัดสัตว์ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับความรู้สึกของคนนะครับที่วันนี้นะครับแม้กระทั่งหมอชลน่านเองนะครับประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับตามที่ตัวเองเคยบอกไว้ว่าวันนี้นะครับถ้าตัวเองนะครับเคยพูดบนเวทีดีเบตนะครับว่าตัวเองนะครับถ้าไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐจับมือกับลุงป้อมตัวเองจะลาออกจากหัวหน้าพรรคและตัวเองก็บอกว่าตัวเองก็ได้ทำแล้วนะครับได้ทำการลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ก็ยังเป็นสสอยู่และที่สำคัญนะครับก็ตามโผเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกต่างหากซึ่งแน่นอนครับก็ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าวันนี้การที่ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเพราะจริงๆแล้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามที่ทุกคนมีความรู้สึกก็คือเป็นแค่หัวโขนที่สวมเอาไว้อย่างนั้นแต่ไม่มีอำนาจในพรรคเพื่อไทยจะอยู่ไปก็ป่วยการแต่วันนี้การไปได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่มีงบประมาณมหาศาลมันไม่ดีกว่าเลยเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณหมอชลน่านนะครับลาออกแล้วบอกว่าทำตามคำพูดของตัวเองนะครับทำตามที่ตัวเองบอกเอาไว้เนี่ยตัวเองเป็นคนรักษาคำพูดผมบอกเลยครับว่าวันนี้มันเป็นการใช้นะครับเขาเรียกว่าศรีธนญชัยคำพูดของผู้ศรีธนญชัยที่หาทางออกให้ตัวเองและทำให้ตัวเองรู้สึกว่าดีซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับคำพูดนะครับที่ตัวเองพูดออกไปมันต้องรักษาให้ได้คำพูดที่ตัวเองพูดออกไปมันไม่ใช่วันนี้ผิดคำพูดแล้วจะมาทำอย่างอื่นชดใช้มันชดใช้กันไม่ได้เพราะจริงๆคนเรานะครับจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีต้องรักษาคำพูดให้ได้ก่อนเมื่อตัวเองพูดเอาไปแล้วนะครับต้องรักษาเอาไว้ให้ได้นั่นคือเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ยิ่งถ้าเป็นนักการเมืองนะครับเป็นถึงสสนะครับเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าคำพูดของตัวเองยังรักษาคำพูดของตัวเองไม่ได้เนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นก็ไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรถ้าเป็นคนธรรมดาโกหกหลอกลวงอันเนี้ยมันก็ยังเป็นแค่คนธรรมดาแต่วันนี้คุณเข้ามาเป็นสสนะครับสสมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสภาบอกว่าเป็นสภาที่ทรงเกียรติมีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ถามว่าวันนี้การที่ไม่รักษาคำพูดคือคนที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีและคุณเข้าไปในสภาที่ทรงเกียรติคุณทำให้กำลังทำให้สภาผู้ทรงเกียรติอันนั้นนะสภาที่ทรงเกียรตินั้นนะมัวหมองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้แค่เริ่มต้นของคำพูดยังรักษาคำพูดไม่ได้แล้วประชาชนจะเชื่อถืออย่างอื่นได้ยังไงถามหน่อยเถอะครับวันนี้การที่ไม่รักษาคำพูดแล้วเอาคำพูดต่างๆนานาเอาคำพูดแบบศรีธนญชัยมาหักล้างคำพูดของตัวเองก็แล้วแต่นะครับใครอยากจะเชื่อก็เชื่อนะครับเพราะนักการเมืองแบบนี้มันเชื่อไม่ได้ครับนักการเมืองที่โกหกหลอกลวงตบัดสัตย์กับประชาชนแต่ก็ยังเชื่อก็แล้วแต่ของประชาชนผมคงจะพูดอะไรไม่ได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงก็สามารถที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เอามาตั้งข้อสังเกตได้แต่สำหรับผมผมบอกเลยครับว่า เพื่อไทยเองนะครับเป็นพรรคที่ตบัดสัตย์หักหลังประชาชนนะครับเป็นพรรคที่ไม่รักษาคำพูดนะครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับคำพูดของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยแค่คำพูดของตัวเองเนี่ยยังรักษาคำพูดของตัวเองไม่ได้ แล้วจะมาบริหารประเทศได้ยังไงแล้วจะทำให้คนเชื่อมั่นและศรัทธาได้ไงจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอดูผลงานแล้วรอรออรอดูผลงานเพราะอย่างนั้นก็คือโอเคเพื่อโกหกหลอกลวงแล้วก็รอดูผลงานโกหกหลอกลวงก็รอดูผลงานมันไม่ใช่ครับ เพราะแค่คำพูดยังรักษาไม่ได้ไม่ต้องรอดูผลงานครับ ให้ผลงานจะออกมายังไงก็แล้วแต่มันก็ลบล้างคำพูดไม่ได้หรอกครับถ้าวันนี้การโกหกหลอกลวงนะครับแล้วมันลบล้างด้วยการกระทำได้นะครับลบล้างด้วยการกระทำเอ้ยโกหกหลอกลวงแบบนี้แล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งมาลบล้างกันได้ป่านนี้ก็คงจะไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องของการของการโกหกหลอกลวงไม่ต้องพูดถึงเกียรติและศักดิ์ศรีของคนที่ของคำพูดแล้วสิ ถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้อันดับแรกนะครับคนเราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีต้องรักษาคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนแต่ถ้าตัวเองไม่รักษาคำพูดแสดงว่าหมดเกียรติหมดศักดิ์ศรีไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับผมพรรคเพื่อไทยนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับและสสหลายๆคนคนเหล่านี้ไม่ได้มีเกียรติไม่ได้มีศักดิ์ศรีเพราะเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดตบัดสัตย์และหักหลังประชาชน ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนคนไหนอยากจะเชื่อก็เชื่อ แต่ผมเชื่อว่ามีประชาชนหลายๆคนไม่เชื่อ แล้วจะบอกว่าเฮ้ยนะครับเรื่องมันผ่านไปแล้วนะครับหยุดได้แล้วนะครับไม่ต้องเอามาพูดแล้วไม่ต้องมาปั่นแล้วคำถามคือคุณเจ็บแล้วคุณไม่จำคุณอยากจะเป็นไฟล์ก็เรื่องของคุณแต่ผมเจ็บนะครับผมมีความรู้สึกผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมออกมานะครับตั้งคำถามผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นสิทธิ์ของผมเพราะฉะนั้นวันนี้ตลอดจำไปจากนี้ผมก็จะวิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี้ยผมก็จะพูดอยู่เนี้ยใครจะบอกว่าปั่นยิ่งบอกว่าปั่นผมก็จะพูดเพราะบอกแล้วไงช่องนี้มันคือช่องของผม ในเมื่อช่องผมผมสามารถที่จะพูดจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้นะครับการที่วิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ได้เอาเรื่องโกหกหรือเรื่องหลอกลวงหรือแต่ง มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเอามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วรับไม่ได้แล้วบอกว่าปั่นอันนี้ก็แล้วแต่คุณครับคุณเจ็บปวดเองคุณนี่เองแต่ผมนะครับอยากจะพูดอยากจะวิเคราะห์อยากจะวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นสิทธิ์ที่ผมทำได้ในช่องของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้ครับ จากนัดปาอึถึงหมอชลน่านลาออกเพื่อไทยวิกฤตศรัทธานะครับตบัดสัตว์ กลายเป็นนะครับวิกฤตศรัทธานะครับพรรคเพื่อไทยจนมีแฮชแท็กชลน่านลาออกกี่โมงแม้เศรษฐาทวีสินก้าวขึ้นสู่นะครับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแต่คำพูดของแกนนำและผู้สมัครสนับสนุนพรรคที่เคยหาเสียงไว้ว่าจะไม่ร่วมกับพรรคสองลุงกำลังถูกนะครับทวงถามในโลกโซเชียลอย่างหนักจนมีการลาออกจากพรรคเพื่อไทย แต่ก็มีแนวโน้มว่าชลน่านจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแทนนะครับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยประสบความสำเร็จท่ามกลางเสียงครหาในการไปร่วมกับพรรคสองลุงจนมีการทวงถามในโลกโซเชียลถึงผู้ที่สนับสนุนและแกนนำของพรรคเพื่อไทยโดยให้สัญญาไว้ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งจนล่าสุดนายดวงฤทธิ์นะครับบุญนาคสถาปนิกและนักออกแบบสมาชิกกลุ่มแคร์ที่เคยประกาศว่าถ้าเพื่อไทยจับมือกับพรรคพลังประชารัฐผมจะยอมให้เอาอึปาหัว ได้ทวิตข้อความในการรักษาคำพูดโดยจัดกิจกรรมวันที่สองกันยายนนี้เวลาบ่ายสามโมงสิบสี่นาทีใช้เวลาปาอึสิบเอ็ดนาทีนะครับแต่มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการทำกิจกรรมที่ควรเป็นการแสดงออกที่ควรเป็นเพียงการแสดงสัญลักษณ์อย่างสร้างสรรค์นะครับเช่นเดียวกับการลาออกของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วที่เคยมีวลีไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่มีดีลกับลุงป้อมถ้ามีการจับมือนะครับผมลาออกจากหัวหน้าพรรคนะครับแต่เมื่อมีการกลืนเลือดเจ้าตัวถึงตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรคและมีแนวโน้มจะปรับโครงสร้างภายในพรรคเพื่อไทยครั้งใหญ่เพื่อแก้เกมวิกฤตศรัทธานะครับตบัดสัตว์ เพื่อ ทีมข่าวเจาะประเด็นนะครับไทยรัฐออนไลน์ได้มีการสอบถามไปยังดร.สถิพรธนาธินิโชตินะครับผู้อำนวยการสำนักงานวัด สำนักงานนะครับนวัตกรรมนะครับเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้านะครับวิเคราะห์ท่าทีของพรรคเพื่อไทยว่าวิกฤตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยควรมีการแก้ภาพลักษณ์ในภาพรวมและออกมาแก้ปัญหาเป็นรายบุคคลยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้เนื่องจากสิ่งที่เพื่อไทยทำยอมแลกจนมาตั้งรัฐบาลได้ต้องพิสูจน์ด้วยผลงาน ข้ออ้างความชอบธรรมที่สุดของพรรคเพื่อไทยคือทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ได้มาเป็นรัฐบาลก่อนเพราะเพื่อไทยมีความโดดเด่นนะครับทางด้านของนโยบายเมื่อมีโอกาสแล้วควรทำในสิ่งที่นี้เพื่อจะพิสูจน์ฝีมือส่วนภาพลักษณ์ที่เสียไปโดยต้องกู้คืนมานะครับส่วนการออกมารับผิดชอบของผู้สนับสนุนพรรคอย่างที่จัดกิจกรรมปาอึนะครับเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องตั้งแต่การฉีก เอ็ม โอ ยู โลกยุคนี้คนที่เคยพูดแล้วมี digital footprint นะครับก็จะถูกกดดันนะครับหลังจากนี้ ส่วนนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเนี่ยที่ออกนะครับที่ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่มีแนวโน้มว่าไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ทำงานลำบากเพราะจะถูกมาครับคนมองว่าไม่ใช่การรับผิดชอบเนื่องจากการลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วมารับตำแหน่งรัฐมนตรีถือเป็นเรื่องที่ปฏิบัติตามธรรมเนียม การลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีก็จะถูกตีความว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบเพราะถ้าเทียบเปรียบเทียบกับกรณีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วยังลาออกจากสสด้วยประเด็นนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนหมอชลน่านอย่างหนักแล้วเอาตัวรอดในการนั่งเป็นรัฐมนตรีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่หรืออาจจะต้องไขก๊อกออกก่อนที่จะภาพลักษณ์รัฐบาลจะเสียก็อาจเกิดขึ้นได้ ฉากหน้าของครม.เพื่อไทยควรมีการแต่งตั้งให้คนในพรรคมีปัญหาน้อยที่สุดในภาวะที่ต้องจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์เช่นนี้ซึ่งก็ซึ่งที่ผ่านมาการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นภาพลบมามากพอแล้วซึ่งการเลือกรัฐมนตรีเอ่อ ซึ่งการเลือกรัฐมนตรีนะครับที่จะมาดูแลกระทรวงก็ควรจะเป็นส่วนที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับพรรคเพื่อไทยให้ดีขึ้น <coughs> การขึ้นมาของนายเศรษฐาทำให้เห็นโครงสร้างอำนาจภายในพรรคเพื่อไทย ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่และเริ่มเห็นท่าทีของแกนนำพรรค ไทยรักษาชาตินะครับเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นส่วนขั้วการเมืองในพรรคเดิมจะต้องลดบทบาทลง แต่สิ่งที่สำคัญที่จะกู้ศรัทธาได้ก็คือการแสดงฝีมือในการบริหารประเทศท่ามกลางความแตกต่างของพรรคร่วมรัฐบาล นี่ก็เป็นความเห็นอีกหนึ่งความเห็นที่ออกมาก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้แต่ละคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์ในมุมต่างๆซึ่งแน่นอนครับการวิเคราะห์ภาควิจารณ์เนี่ยในมุมต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ไปเลยครับสำหรับผมเองนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นณตอนนี้เป็นยังไงผมก็จะวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากนี้เอ๊ะตอนนี้ตอนนั้นวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้นะครับในการข่าวก็ตอนนั้นข่าวมันเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ข่าวมันเป็นแบบนี้แล้วจะให้ผมวิเคราะห์ไปไหนก็อย่างที่ผมบอกว่าผมวิเคราะห์ตามข้อมูลของข่าวที่เกิดขึ้นผมไม่ได้จินตนาการผมไม่ได้คิดไปเองผมไม่ได้ผมวิเคราะห์ตามข้อมูลข่าวณสถานการณ์ตอนตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจในมุมตรงนี้ด้วยเพราะว่าผมก็ย้ำเสมอว่ามันเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมเท่านั้นเองส่วนใครจะบอกว่าเป็นการปั่นจะเป็นอาการอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าผมก็บอกอยู่แล้วว่าวันนี้ผมวิเคราะห์ในสไตล์ของผมส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่เพราะว่าข่าวมีให้เห็นเยอะแยะมากมายตามช่องข่าวหลักแต่นะครับในการวิเคราะห์ในมุมมองผมในบางเรื่องที่นักข่าวอาจจะไม่กล้าพูดแต่ผมสามารถที่จะกล้าพูดกล้าวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เพราะเราวิเคราะห์ในฐานะประชาชนเราไม่ได้สวมหัวของนักข่าวย้ำนะครับว่าผมไม่ใช่นักข่าว นะครับไม่ผมไม่ใช่นักข่าวถ้าจะมาบอกว่าเฮ้ยผมวิเคราะห์ข่าวไม่เป็นการผมไม่ใช่นักข่าวผมวิเคราะห์ข่าวตามสไตล์ผมย้ำนะครับว่าผมไม่ใช่นักข่าวมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ